การหาความน่าจะเป็นของการเลือกลูกบอลสองครั้งแต่ไม่ใส่คืนทำยังไงมาดูกันนะครับโอเคอันนี้ก็บอกว่ามีกล่องใบหนึ่งนะฮะ มีลูกบอลสีแดงนะครับ ลูกบอลสีแดงเอาเป็น red แล้วกันนะฮะเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็มีสีดำ black นะฮะสองลูกนะครับสีขาว W แล้วกันนะฮะเป็นสามนะครับรวมทั้งหมดหกลูกด้วยกันใช่ไหมฮะโอเคเป้าหมายคือสุ่มนะฮะสุ่มหยิบลูกบอลมาสองลูกนะฮะเป้าหมายคือสองลูกด้วยกันนะครับหยิบทีละลูกนะครับอ่าหยิบทีละลูกแล้วก็ไม่ใส่ลูกบอลกลับคืนก่อนหยิบครั้งที่สองนะฮะครั้งต่อไปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราการหาความน่าจะเป็นนะฮะเริ่มต้นจาก n อะไรครับ เอ็น เอส ก่อนนะครับแสดงว่ามันมีการหยิบทั้งหมดสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งนะฮะสามารถหยิบได้หกลูกลูกไหนก็ได้ นะฮะพอเอาลูกแรกออกมาปั๊บเอาออกมาเลยนะฮะห้ามใส่ซ้ำเข้าไปนะฮะแสดงว่าการก่อนจะหยิบลูกครั้งที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรฮะก็เหลือห้าครับ เอาออกไปหนึ่งเหลือห้างั้นได้ สามสิบนะฮะนี่คือ เอ็น เอส Sample Space เรานะครับต่อมาครับเราก็จะมาหา เอ็น อี นะฮะ เอ็น อี คืออะไรนะครับมาดูครับว่าเขาต้องการสุ่มหยิบสีขาวนะครับต้องไม่เกินหนึ่งนะฮะสีขาว W เนี่ยต้องน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ สีขาวนะฮะถ้าหยิบสีขาวมาหนึ่งลูก สีขาวหนึ่งลูกแสดงว่ามันต้องจับคู่กับสีแดงใช่ไหมอ่าหรือไม่ก็ จับคู่กับใครฮะ จับคู่ขาวหนึ่งจับคู่ใครกับดำนะฮะดำหนึ่งลูกนะครับ สุดท้ายครับ อย่างน้อยหนึ่งแสดงว่า ไม่มีสีขาวนะครับอ่านี่คือไม่มีสีขาวเลยฮะไม่มี W นะฮะ นะน้อยกว่าหนึ่งก็คือศูนย์นะฮะก็คือไม่มี W W เป็นศูนย์นะฮะอ่าไม่มี W นะฮะ W เป็นศูนย์นะครับ อ่าโอเคเริ่มต้นนะฮะเป็นการสุ่มหยิบนะฮะก็สีขาวมีกี่ลูกล่ะมีอยู่สามเลือกหนึ่ง C สาม หนึ่งนะครับต่อมาสีแดงมีเท่าไหร่มีหนึ่ง หนึ่งเลือกหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ต่อมาสีขาวมีสามเลือกมาหนึ่งนะครับ อ่าต่อมาสีแดงสีแดง สีดำนะฮะสีดำมีสองเลือกหนึ่งนะฮะ และไม่มีสีขาวไม่มีสีขาวตัดสีขาวทิ้งนะครับก็จะเหลืออะไรครับเหลือสามลูกสามลูกเลือกสองไปเลยนะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ ธรรมดาครับ ซี เอ็น หนึ่ง นะฮะ ซี เอ็น หนึ่ง ตอบ N นะฮะก็ได้สามนะครับ ซี เอ็น เอ็น นะครับ ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น หนึ่ง ได้หนึ่งนะครับโอเคไหม มีทั้งหมดหนึ่งลูกเลือกมาหนึ่งลูกก็คือหนึ่งวิธีแน่นอนนะครับ ต่อมามีทั้งหมดสามลูกเลือกหนึ่งก็ได้สาม มีสองเลือกหนึ่งก็ได้สอง มีสามเลือกสองก็เดี๋ยวใช้สูตรนะฮะถอยหลังนะครับถอยหลังสองเก้านะครับ ถอยหลังสองเก้า สามคูณสองเราหารด้วยสองแฟตนะฮะโอเคนะนี่คือ ซี เอ็น อาร์ นะครับอันนี้ได้สามอันนี้ได้อะไรฮะได้หกนะฮะ อันนี้สาม สอง หก หกหารสองได้สามนั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้อันนี้เก้า เก้าบวกอีกสามก็กลายเป็นสิบสองนะครับ งั้นสรุปความน่าจะเป็นป๊อปของเรานะฮะก็เอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี คือสิบสอง เอ็น เอส คือสามสิบ เอาหกหารดีกว่าหกอะไรหก สอง สิบสอง หก ห้า สามสิบ
ตอบสองส่วนห้าไป